อ๋อ อ๋อ อุ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ดอก เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เต็มหมวกกอกเลย ถุงแยงก็ได้ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายลุงป้าน้าอาสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าแล้วครับ บรรยากาศป่าเห็ดเผาะคือเก่าครับผม มากับสาวมุ้ยคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ พบพ้อกันอีกแล้วจ้า ป่าเห็ดเผาะคือเก่าเด้อ มื้อนี้เช้า เช้าที่สุดเลยมื้อนี้
มาตี 4 ตี 5 คือเก่าเนาะ
แม่น
คนก็หลายเนาะ
แม่น
เฮาเลยมาก่อน เอ้า บ่เว้าหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
มาถึงก็จัดเลยบ่
มาฮอดแล้วก็จัดเลยนี่จ้า
เห็นแล้วครับ สาวมุ้ยเห็นพอดี เอ้า
เห็นแล้วจ้า
สองสามดอกแรกแฮงหมาน เอาซะก่อน
นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ฝนหะเมื่อคืนนี่
เอา จังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ
ไป พ้ออีกแล้วจ้า มันอยู่ในหัวหญ้า บ่สังเกตก็บ่ฮู้จักว่าเป็นเห็ดเผาะ จ้า สองดอก
เอา เก็บไปนี่ละ เฮาก็จะได้แยกย้ายกันหาเนาะ เออ คันหม่องใดมันได้หลายๆ แล้วจังเอิ้นกันเด้อ
จ้า
แต่ตอนนี้เฮาแยกย้ายกันหาซะก่อน เจอแล้วพี่น้อง ขาวจั๊วะเลย ฝนตกใส่ เมื่อคืนนี้ฝนตก มันเลยออกคักละบาดนี้ เห็นฮอดดอก บ่ได้ขวัดยากดอก โอ้ หม่องละดอกสองดอกครับ สองดอก ดอกใหญ่ เพียบครับ เอ้ย เพียบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อีกสองครับ โผล่อย่างเดียวมื้อนี้ น้ำมันสะให้แล้ว เอาอย่างเดียวพี่น้อง มันไปใส่มันเห็ดเผาะเอาเต็มๆ แล้วครับ เห็นละ
เห็นแล้ว
เออ
เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน
เต็มเลย
นี่ เอาตัวนี้ก่อน
เอา
อันดับแรกจ้า
จัดไป
เห็นไหม
มันโผล่
มันก็บ่ค่อยได้เคลียร์กันดอกพี่น้อง แต่ว่าอยาก
มันโผล่ให้เห็นเลย เอา
อันนี้มันโผล่ให้เห็นเลยนี่จ้า
เอาเลย จัดเต็ม
นี่ นี่หัวหญ้านี่ นี่ นี่ ทีแรกเห็นดอกนี่นะ จ้า หลายๆ อยู่ดิ อันนี้เคลียร์ก็มันก็พอได้อยู่จ้า มันบ่เลิก
ป๊าด แป๊บเดียว
ลอยเอาผู้เดียว
สองครับ มาอีก โอ้ สาม สี่ ห้า พี่น้องเอ้ย สาม สี่ สอง โอ้ย สามครับ กลุ่มเดียว โอ้ เจอแล้ว โอ้ย มึง เต็มหมดแล้วครับ สนุกเอาเลยมื้อนี้ เบิ่งครับ นี่หัวหญ้าครับนี่ โอ้ย สามดอกครับ นี่ สี่ กำหนึ่ง เห็นเลย เห็นดอกเลยพี่น้อง นี่ อ๋อ หนึ่ง สอง โอโยะเลยครับ โอโยะ <laughs> มื้อนี้เอาม่วนเป็นม่วนนะพี่น้อง เต็มหมดเลย เอา นี่ จะจะจังจัง พูน พูนนะ พูน เต็มกำครับ
เจอแล้วจ้า หมดแล้ว จ้า มาเลย
โอ้ย ดันโอโยะแล้ว
ไข่ขี้เกียจ ไข่ขี้เกียจ
ดันโอโยะเอเยะเลยพี่น้องเอ้ย
เขาจูนพูน หมดแล้ว
สองครับ สอง เอา เปิด เอา เอา
หนึ่ง สอง สาม
สี่ มา โอ้ย สวย เอาดิ อีกดอกหนึ่งอะ
ใส่
เอาดิ เอาดิ
บ่แม่น
สี่ดอก ป๊าด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
จะดอกใหญ่ๆ พี่น้อง มันโผล่เลยนี่นะ
ดอกที่สอง บักใหญ่ โอ้ สาม สี่ เหยียบเลย ห้า นี่ก่อน
เอานี่ก่อน นี่ก่อน นี่
เก็บอย่างเดียวมื้อนี้
นี่
มันหมาน มันหมาน
จ้า
เอา เอาอะไรอีก เออ ตีเอาแหวกเอา
ใช่เลย มีเงาหนึ่งกินนี่
เออ
เออ เสียไปเลย พี่ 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 ถ้าไม่ มันบ่เห็นเลย หน่วยใหญ่มาก จ้า
เนี่ย สอง สามดอก สอง สามดอก อย่างจังพี่น้อง ดอกที่สี่
สองหน่วย จ้า ปั๊บปั๊บ
น้อง สุดยอดเลย
นึกว่าเห็นดอกเดียว
นี่ ทั้งๆ
นี่ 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 นี่
เอา เออ เอาไป จัดไป จัดไปพี่น้อง ลง ลง จัดไป มื้อนี้บ่ได้ 3-4 โลบ่กลับดอกมื้อนี้
แม่นจ้า
เอาเต็มที่แล้วเนาะ
แม่น
โดนฝนจังตกเทื่อหนึ่งเนาะ เอานี่ ไข่นะพี่น้อง ดอกบักใหญ่ เบิ่ง ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เห็นเลย
มองละดอกสองดอกตื่มกันไปพี่น้อง นี่
เอาอย่างเดียวครับ สามสี่ดอก พี่น้อง แต่ละดอกบ่แม่นน้อยๆ ครับ ขึ้นเต็มที่เลย มองโอโยอยู่นี่เห็นบ่ ยังงามเลยนี่ เอาขึ้นสองดอก สามดอก สี่ดอก
ดอกบักใหญ่ ดอกบักใหญ่
แต่ละดอก สาม สี่ โอ้ ปวดหัวหมวกแตงครับ ยังไม่หมด
ว้าย สองดอก โผล่เลยเนาะ โอ้ แต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ เจอแล้ว สองดอกจ้า ดอกอีกแล้ว ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง แม่นอ่ะ
สองครับ ฮะ ชมผลงานของมื้อนี้ครับ มาแต่ดึกผมมื้อนี้ก็ได้ <laughs> ได้เลยผม อันนี้เฉพาะของผมครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ สาวมุ้ยกำลังมา เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าลุ้นของสาวมุ้ยนำว่ามันสิหมานบ่เพิ่นน่ะ มื้อนี้แยกกันหาครับ เบิ่ง โอ้
หลายคักจนบ่เมื่อยพี่น้อง
เต็มกระยังมงกก เอานั่งลง ให้พี่น้องเบิ่งคักเนาะ เอานั่งลง ของผมก็ซ้ำนี่ ของผมก็ประมาณโลกว่า ของเจ้าก็ประมาณโลกว่าเนาะ
แม่น
มันบ่เหยียบ 3 โลบ่มื้อนี้
เทใส่กันเนาะ
บ่ เทตัวนี้ใส่ตัวนี้
เทนี่ใส่นี่
เออ เอา ถือว่าหมานพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิน่าสิซ้ำนี่แหละที่เฮาอะ เอา เทก่อน เทก่อน มา
ฝนก็สิมาเลยพี่น้อง
เนอะ ฝนตก ตกเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เออ มาพี่น้องเอ้ย ถือว่าหมานเนาะ
จ้า
มันมาสองคนละคน คนบ่ค่อยหลายมื้อเนี่ย
คนบ่ค่อยหลาย เฮามาไกล
เฮามาไกล เอา
อยู่ใกล้ๆ หลายแหละ ยั่วๆ อยู่ โอ้ เต็มแล้ว
ปลา
เต็มถุงแยงแล้วพี่น้อง แบบจังๆ เลยมื้อนี้
ปลา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เต็มหมวกกอกเลยถุงแยงก็ได้
หาเห็ดมื้อนี้บ่เมื่อยเลย
ถือว่าหมานเติบพี่น้องเอ้ย
จ้า
มื้ออื่นเฮาสิมาใหม่ แต่ว่าสิมาอีกโซนหนึ่งมุมหนึ่งเนาะ
แม่น
สิมาเขาลูกนี่แหละ มันมาไกลอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้ไกลๆ มันหมดแหละ ห้อยทิ่มหกกระต่ายกระยังบัดนี้
ห้อยได้เห็ด
เอา อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ บ่ได้ธรรมดาเด้นี่ หลาย ถือว่าประมาณ 2-3 โล 3 โลได้เนาะ
3 โล
เออ เอา มื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหละนี่
จ้า
มื้อใหม่จะว่ากันใหม่เนาะ
จ้า
ฟ้าเมื่อฝนสิตกล่ะ
ฝนสิตกเลย
ฝนสิตกค่ำ ย่านอุปกรณ์เปียก เอา มื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ กลับบัดนี้
จ้า สวัสดีค่ะ
ไป มันมันมัน
โอ้ กระต่าย